สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าชาวกรุงเทพมหานคร ชุดที่หนึ่ง ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับคลองในอดีตที่หาดูยาก เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่หนึ่ง คนงานกำลังขนข้าวลงเรือเพื่อนำไปส่งที่โรงสี ซึ่งด้านหลังสองฝั่งคลองเป็นบ้านเรือนชาวบ้านและกองฟางข้าวที่คลองรังสิตจังหวัดพระนครเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่สอง ชาวบ้านมารวมกันที่บ้านริมคลองโดยด้านหน้ามีเรือหลายลำจอดอยู่ บ้านมีบันไดยื่นไปริมคลองที่คลองบางกอกน้อย จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่สาม ชาวสวนป้องกันลูกลำไยเพื่อไม่ให้ค้างคาวมากัดกิน โดยห่อลูกลำไยด้วยชะลอม ซึ่งสานจากตอกหรือไผ่ที่ริมคลองบางกอกน้อย จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่สี่ ร้านขายของที่มีเรือกระแซงและเรือพายจอดอยู่หน้าบ้าน บ้านมีบันไดยื่นลงไปในริมคลองที่คลองบางกอกน้อย จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ห้า บรรยากาศเรือนแพและบ้านเรือนชาวบ้าน ริมสองฝั่งคลอง ซึ่งมีเรือพาย เรือโดยสารวิ่งในคลองที่คลองบางกอกน้อย จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่หก บรรยากาศเรือนแพและบ้านเรือนชาวบ้าน โดยบ้านมีบันไดยื่นลงไปในคลอง มีคนพายเรือขายของอยู่ในคลอง ที่คลองบางกอกน้อย จังหวัดพระนคร เมื่อวันที่แปดกรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ เจ็ด พ่อค้าพายเรือบรรทุกเครื่องปั้นดินเผาที่คลองบางกอกน้อยจังหวัดพระนครเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ แปด โรงงานน้ำตาลริมคลองบางกอกน้อยจังหวัดพระนครเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ เก้า บรรยากาศตลาดขายส่งผักและผลไม้โดยมีสินค้าหลากหลายเช่นสายบัวขิงข่าบวบดอกสโหนที่จังหวัดพระนครเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ สิบ บรรยากาศตลาดน้ำที่มีเรือหลายลำจอดขายส่งผลไม้มีบ้านและร้านค้าอยู่ริมคลองมองเห็นบ้านหน้าต่างบ้านสวยมีมู่ลี่ไม้ไผ่ที่จังหวัดพระนครเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ภาพที่ สิบเอ็ด ผู้คนกำลังขนข้าวที่โรงสีริมคลองบางกอกใหญ่หรือคลองบางหลวงซึ่งแต่เดิมคลองบางกอกใหญ่เคยเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดพระนครเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และภาพที่ สิบสอง ซึ่งเป็นภาพสุดท้ายชายหนุ่มช่วยการพายเรือขนส่งสินค้าด้านข้างเป็นบ้านยกพื้นสูงโดยมีเรือจอดอยู่ด้านหน้าที่คลองบางกอกใหญ่จังหวัดพระนครเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ